มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต้นณัฐวุฒิตกใจร้านอาหารฮอตมากหลังจากลาออกเพื่อไทย ลูกค้ามารอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้าน หลังจากนายณัฐวุฒิใสเกื้ออดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยประกาศยุติบทบาททางการเมือง และลาออกจากพรรคเพื่อไทยเนื่องจากตนเองรับไม่ได้กับการที่ทางพรรคผิดสัญญาไปจับมือกับพรรคสองลุง ซึ่งตนจะกลับไปทำธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด นายณัฐวุฒิถึงกับตกใจปลื้มสุดๆที่ร้านได้รับความนิยมมาก มีผู้คนจำนวนมากต่างให้ความสนใจนะคะ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีทั้งประชาชนที่เข้ามาอุดหนุน รวมไปถึงเพื่อนนักการเมืองจากพรรคต่างๆ เดินทางเข้าไปชิมรสชาติไม่หยุดหย่อนเลยค่ะ ล่าสุดนะคะณัฐวุฒิโพสต์ลงแฟนเพจณัฐวุฒิใสเกื้อระบุว่าวันนี้เยี่ยมใต้แตก ลูกค้ามายืนรอตั้งแต่ 9:30 น.ก่อนที่ร้านจะเปิด 1 ชั่วโมง พอทางร้านพร้อมประตูเปิดเต็มทุกโต๊ะตั้งแต่นาทีแรก ยันทุ่มครึ่ง แจกบัตรคิว รวม 145 คิว แต่ว่าหลายคนรอไม่ไหวกลับไปก่อน กราบขออภัยอย่างยิ่ง สถานการณ์นี้คือสิ่งที่ไม่เคยเจอตั้งแต่เปิดร้าน หนาแน่นแต่ไม่อึดอัด ลูกค้าบางกลุ่มช่วยกันเก็บโต๊ะช่วยเสิร์ฟ รอนานก็ยิ้มได้ ออเดอร์ล้น แก้มลุยอยู่ในครัวเองตั้งแต่ 11 โมง สนุกกับมันมากขึ้นทุกวัน เต้นณัฐวุฒิตกใจร้านอาหารฮอตมากค่ะ หลังจากลาออกเพื่อไทยลูกค้ามารอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ